หล่นกล่าวเผ่าไทยศูนรวมใจชาวไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพลยามใดพรฟ้า ชาวประชายากจนสงหวังกังวลดังยาธนฉลมพื้นลาถึงว่าป่าดงพลึกพรพงทรงสู้ด่านโดน ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพารวมสุขรวมทุกทุกหรือสุขมีมาสรงแผ่เมตตาให้ชาว ประทาชื่นใจมิ่งควัญดวงใจชาวไทยทั้งพงพอแสงเรื่องรองพุทธองดังรมโพย,ยพระบารมี เป็นทีหรือขานนานไกลขบาาภูมิใจล้นกล้าวเผ่าไทยแห <te Liberty Overwatch> <c oughs> ่งวงจักกรีเนื้อยิ่งสิ่งใดเนื้อดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันนิ่งพักพิงยามทุกภัยนี้ชาวไทยแหนห่วงยิ่งกว่าดวงชีวีแมนใครคิดย้ำยีตาย่าทุรี oh please